อืม
ครับ ไม่พอครับ
อืม
งานเลยมั้งน่ะ จะทำยังไงได้ ชายน้อย
ปลูกไว้เยอะเนาะ3 ไร่แล้วปกตินี่เก็บตอนไหนครับมาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
ปกติตรงนี้มันไม่ท่วมแล้วเนาะ
ไม่ท่วมนะ ปีนี้ไม่รู้ว่ามา
อืม
เอา ขึ้นจากน้ำมาแรกแล้วเยอะ
ถ้า
2 วัน
มันเริ่มเน่าแล้วนะ
2 วัน
อ๋อตอนนี้ก็เริ่มเน่าแล้ว
แล้วเราก็เลือกเอาที่ไม่เน่า
อืม อืม
ประมาณ2 วันใช้มดกระจกอ่ะ ถ้ามดกระจกมันยังมีหัวแบบนี้เยอะส่วนมากก็ยังเอาอะ ปลาไงปลาตรงนั้น ปีนึงพอดี
แต่นี่เราก็ว่าจะขุดก่อนฝนไงพอดีฝนมาซะก่อนเราอีก
อืม อืมครับ
มันก็
อยู่ประมาณ10 กว่าตันนะครับ
10 กว่าตันเลย
ถ้าเราขุด
ประมาณไร่ละ 4 ตันนะ
ไร่ละสี่
ทุกกิโลตรง ใกล้ๆของ
เอาต้นมันไปเสียบใหม่ได้
ที่เขาหลังมาที่ป่าตรงนั้น นี่แล้วก็
แม่ผมจะมาเอาของเก่าอะ ไม่ท่วมนะ
อืม
ได้หลายตันเลยเหมือนนะ
อืม
หลายตันอะหลายตังค์นะ
ถ้ารถเกี่ยวมันเกี่ยวขึ้นหมดเลยเนาะมันดึงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
ใช่มันดึงขึ้นมาหมดเลย หน้าวินลุงรองป้าผมทำไมวะ ที่กลับมาแล้ว
เออมันเสียหายเยอะไหมพี่ปีนี้ครับ
เยอะมากค่ะ
เยอะมากเลยเนาะปกติจะได้กี่ตันนะพี่
เยอะมาก ปกติก็คือได้ไร่ละ4 ตันอยู่แล้วอะค่ะ
เออตอนเราปีนี้อย่างนี้เหลือกี่ตันนะ
ปีนี้เนี่ย <laughs> แล้วแต่ว่า
แล้วแต่พี่จะเอาได้
เราจะเอาได้สักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้ามันก็เริ่มเน่าแล้ว มันก็เสียหายก็50-50หรือไม่ก็ 80-20เลยอะค่ะ
อืม อืม 80เสียหายเลย
ใช่ค่ะ